สวัสดีครับ จบไปแล้วกับงานทดลองอดีตศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวอิตาลีนะ Emanuele Calaio นะครับผมเป็นอดีตศูนย์หน้าของโตริโนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชัน original version เลยนะ เป็นตัว original แรกเลยนะฮะ ก็ไม่มีพวกสกาลดิสอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผม แต่มีตัวมาเดล่ากับไอซิสโก้นะฮะมีนะครับ ก็ตอนแรกกะใช้โตริโนนะฮะคิดไปคิดมานะครับผม สภาพโดยรวมของโตริโนไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้ Emanuele Calaio เนี่ยแบกทีมมากเกินไปและอาจจะไม่โชว์ฟอร์มอย่างที่คาดหวังไว้นะ ก็เลยเปลี่ยนใจมาใช้บาร์เซโลนาที่เพียบพร้อมไปทุกๆด้านนะทุกๆด้านจริงๆนะสำหรับ save นี้สำหรับเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันแรกนี้นะบาร์เซโลนานี่คือ ตัวตึงเลยนะ <laughs> ต้องเรียกว่าตัวตึงเลยนะ ก็เลยใช้บาร์เซโลนาซื้อมานะ 2.4 ล้านปอนด์ 2.5 ล้านปอนด์นะครับผม ก็จบไปแล้วครับกับฤดูกาลแรกนะ ค่าพลังก็ตามนี้นะค่าพลังตามนี้นะ ซึ่งถือว่า บอกตั้งแต่ต้นนี้เลยคือสอบผ่านแบบ งดงามนะงดงามมากๆเลยนะฮะหลายท่านมองว่าก็ใช้บาร์เซโลนานักเตะเลยเล่นได้ดีนะ ต้องเกริ่นก่อนนะว่าผมใช้บาร์เซโลนาหลายคลิปแล้วนะ ตัวอย่างคลิปก่อนหน้านู้นนะลองไล่ย้อนไปดูนะ ที่ผมทดลองเจ้าไอฮารุน่าบาบันกิด้านะอดีตศูนย์หน้ากึ่งปีกขวาชาวไนจีเรียนะครับผม ตัวนี้นะฮะคือสอบไม่ผ่านเลยนะฮะสอบตกอย่างรุนแรงเลย <laughs> ลองไปไล่ดูนะ อีกตัวหนึ่งที่ทดลองของบาร์เซโลนาก็สอบไม่ผ่านเหมือนกันผมจำชื่อไม่ได้นะ ผมทดลองไปหลายตัวเหมือนกันนะฮะซึ่ง ถูกนะครับก็คือสภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมทีมแบบมีส่วนช่วยนะ จริงนะฮะแต่ ปัจจัยหลักสำคัญก็คือตัวนักเตะเองนะฮะจะโชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็อย่างที่บอกบาบากิด้าสอบตกและโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยฮะแต่ว่าคาริโอนี่ใน save นี้นะโชว์ฟอร์มแบบว่า ต้องแบบโอ้โหเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเรียบเรียงบทสรุปกันนะครับ transfer นะผมซื้อมา คาริโอนะครับตัวที่ทดลองเนี่ยแหละ2.5 ล้านปอนด์ส่วนอีก 2 ตัวได้มาฟรีโจเซฟกวาดิโอลาหรือเป๊ปกวาดิโอลานั่นเองนะกับตาเลโบเวสนะฮะก็ไม่สอยไม่ได้นะยังไงก็ต้องสอย <laughs> ฟรีทั้ง 2 ตัวเลยนะ ซึ่งถ้าเป็นตัว original version ที่แก้ไขบั๊กเนี่ยกวาดิโอลาจะสอยฟรีไม่ได้แล้วนะกวาดิโอลาจะย้ายไปอยู่โรม่าน่าจะไม่ผิดนะ ก็คือถ้า original เลยนะแรกเลยนะจะสอยได้นะครับผม อ่ะตามนี้นะ ก็มีหลายตัวที่ผมไม่ได้ใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นมิเชลไลซิงเกอร์นะ หลาย ๆ ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ครับฟาบิโอโรเชมบักนะเตียโกมอต้าฟรานนาโนบาบากิด้าไม่ได้ใช้ออสการ์โลเปสฟิลิปคิโตวาลไม่ได้ใช้งานนะฮะเพราะว่า โอ้โห นักเตะบาร์เซโลนาแบบใครก็ได้นะนาทีนี้ <laughs> โอ้ใช้ได้แบบทุกตัวนะ ก็ ไม่พูดถึงนักเตะตัวอื่นนะ เรามาพูดถึงคาริโอตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม อ่ะ บาร์เซโลนาได้แชมป์สเปนิชคัพนะ เอ้ย ได้แชมป์ลีกสเปนเนี้ย ดิวิชั่น1สเปนนะ ไม่ใช่สเปนิชคัพนะสเปนิชคัพไปตกรอบนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ อ่ะ Spanish Cup ไม่ตกรอบนะเข้ารอบเข้าชิงแล้วก็ชนะเบติสไปนะก็คือได้2ถ้วยนะที่ตกรอบคือตกรอบแชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกนะโดนโรม่าสอยรอบ semi-final ไปนะครับผมก็เกมแรกชนะ 2-0 นะกินนิ่มนะเกมที่2แหม่โดนไป 3-0 นะจริงๆจะเข้าชิงแล้วนะเจ้าหลุยเอลิเก้นะไม่ใช่เจ้าหลุยต้องเรียกพี่หลุยเอลิเก้นะ อายุมากกว่าผมหลายปี10 กว่าปีนะ เรียกอายังได้เลย <laughs> ยิงจุดโทษพลาดนะทำให้ตกรอบไปนะครับผมอดเข้าชิงนะครับ ก็ได้แค่บอลถ้วยกับบอลลีก2ถ้วยนะฮะในบอลลีกนะได้แชมป์ด้วยการชนะ31เสมอ6แพ้1นะยิงไป121ประตูนะเสียไป33เสีย33นี่ผมถือว่าเสียเยอะนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอะไรกัน ผมใช้ดูเลยผมลืมนะ อ่ะดู player เนี่ย player ก็คือคาริโอนะเรตติ้งสูงสุดของใน ลีกเลยนะ 8.45 นะดาวซัลโวสูงสุดก็เป็นคาริโอนะ43ประตูนะเฉพาะภายในลีกนะครับเฉพาะภายในลีกนะฮะ บอลถ้วยไปดูบอลถ้วยก่อนนะ บอลถ้วยคาริโอเรตติ้งอยู่ที่อันดับ13นะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรเป็นอันดับ13นะอันดับ1ที่ 10.0 เป็นมาคอสเซครอนของลาสพันมานะซึ่ง ไม่น่าจะได้นะเพราะเล่นไปเกมเดียวเองนะ ก็ ช่างมัน <laughs> เดี๋ยวมาดูดาวซัลโวสูงสุดของบอลถ้วยนะเป็นของเอมานูเอลคาริโอ12ประตูนะครับผม แล้วแรงแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนลีกดาวซัลโวสูงสุด เป็นของคาริโออีกนะ12ประตูนะโหแซงหน้าเหนือมาเซโรซานาสวิเซโซมอนเตล่าแล้วก็พวกโบเรนเตสอองลีนะ เป็นดาวซัลโวทุกถ้วยเลยนะ มาดูผลงานทั้งหมดของทีมก่อนนะครับผมไปดูในรายชื่อของผมนะฮะ ลงเล่นไป65เกมทั้งฤดูกาลเล่นเยอะมาก 65 <laughs> เกมนะโอ้โห ชนะไป51เกมนะครับเสมอไป9เกมแล้วก็แพ้ไป5เกมนะยิงไป193ประตูนะฮะเสียไป56ประตูนะครับส่วนแท็กติกใช้แท็กติกนี้เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งถ้าใครติดตามผมจะ ทราบกันดีว่าทำไมผมถึงชอบแท็กติกนี้นะ <laughs> นี่นะฤดูกาลแรกนะในฤดูกาลแรก195ประตูนะ นี่นะไม่ชอบได้ยังไงนะทุกถ้วยนะรวมทุกถ้วยนะไม่ใช่เฉพาะลีกเฉพาะถ้วยนะ193ประตูไม่ใช่195 193นะเกือบ200ประตูนะในฤดูกาลเดียวนะฤดูกาลแรกเท่านั้นนะมาดูผลงานส่วนตัวของ คาริโอกันนะครับ คาริโอไม่เจ็บเลยนะฤดูกาลนะเมื่อกี้สีส้มนะเพิ่งเจ็บไปหลังฤดูกาลจบแล้วนะเพิ่งเจ็บไปนะเพิ่งเจ็บไปประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่ผมเซฟเอาไว้นะนี่นะลงไป64เกมนะยิงไป67ประตูนะส่งไป13ครั้งนะแล้วก็ Man of the Match 15ครั้งนะจบเรตติ้ง 8.33 นะครับก็ยิงเข้ากรอบอยู่ที่ 57% ไอ้ 57% นะซึ่งเป็นการยิงเข้ากรอบที่โอ้โหกุมขมับเลยนะหัวจะปวดเลยนะยิงทิ้งยิงขว้างไปค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าการยิงทิ้งยิงขว้างก็ได้ประโยชน์ตรงที่ถ้าเข้ากรอบก็คือเป็นประตูเลยประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เห็นแอสซิสต์13 ครั้งนี่มาดูตรง pass ผ่านบอลสำเร็จ 74 ครั้งนะถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับกับศูนย์หน้าตัวเป้าที่ ผ่านบอลให้เพื่อนได้ก็คือไม่ยิงก็ผ่านให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะ กับการมาดูค่าพลัง passing 10 นะฮะโยนบอลยาว crossing 6 <laughs> ไม่ควรจะสมดุลกับ passing 74% ที่ได้ <laughs> โอ้โห ยิงไกลแค่ 9 นะจบสกอร์ 17 นะแล้วก็ เคลื่อนตัวโดยไม่มีบอลหรือหาจังหวะหาช่องว่าง แค่9เองนะนี่นะ ซึ่งงงมากเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนร่วมทีมมีส่วนช่วยนะ แต่ว่าตัวนักเตะเองก็คือจุดสำคัญด้วยนะฮะ ก็ถัวเฉลี่ยความสำคัญกันไปนะฮะ ซึ่งถ้ามองว่าผมคุมโตริโนคาริโออาจจะไม่โชว์ฟอร์มขนาดนี้นะ อาจจะไม่โชว์ฟอร์มขนาดนี้ แต่ว่าอาจจะกลายเป็นตัวแบกของโตริโนไปนะครับ เท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งอยู่ในบาร์เซโลนาคาริโอไม่ได้เป็นตัวแบกเลยนะ ตัวแบกนี่แบบไม่มีใครแบกแล้วโอ้โหช่วยกันแบบทั้งหลุยส์เอริเก้โอมาโจนี่ดานี่ไคเวิร์ดซาบิโอล่าริวาโดนะกวาดิโอล่าฟิลิปโคคูฟาจิโกโคโค่อะไรพวกนี้โอ้โหเรียกได้ว่า นักเตะมนุษย์ต่างดาวโดยแท้จริงเลยนะ อ่ะ มาดู รางวัลหน่อยแล้วกันนะ รางวัลนะ ได้นักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปเลยนะฤดูกาลแรกเลยนะ ได้นักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปเลยนะครับ แล้วก็ได้ศูนย์หน้ายอดเยี่ยมของยุโรปด้วยนะฮะสองรางวัลระดับ international นะ ระดับ major เลยนะ แล้วก็ได้ดาวซัลโวนะ top scorer 43 ประตูของสเปนนะครับ แล้วก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมของสเปนนะฮะอันดับหนึ่งเลยนะครับผม เท่ากับว่าได้ 3 รางวัลโดยไม่รวม นักเตะ ไม่รวมอะไรนะไม่รวมดาวซัลโวนะ ก็คือได้ 3 รางวัลนะครับ ก็จบไปแล้วนะก็ใคร เบื่อๆนะ แล้ว ไม่ทราบว่าคาริโอเล่นดีขนาดนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าท่านจะ ขุนหรือว่าปรับเปลี่ยนแท็กติกแผนอะไรที่ท่านใช้อยู่แล้ว คาริโอเล่นได้หรือเปล่า ก็ลองไปใช้ดูนะ ผมสำหรับผมนี่ใช้ได้นะ และใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะกับการทดลอง Emanuele Calaio อดีตศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวอิตาลีของโตริโนนะครับกับเวอร์ชัน original เวอร์ชันแรกเลยนะครับ รอบหน้าจะทดลองใช้ตัวไหนหรือทีมอะไรนะฝากติดตามกันต่อนะ อาจจะช้าหน่อยนะก็ช่วงนี้ก็ลงคลิปส่วนตัวเยอะหน่อยนะกับคลิปขายของทำหากินเยอะหน่อยนะ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับที่ให้รอกับคลิปเกม CM นะ ลาไปเลยดีกว่านะ แล้วขอให้สนุก และขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม